อันแรก มีอยู่9รูปเนาะ
Baş
ก็เป็นอะไรบ้าง
başım
อันแรกบอก Başım ağrıyor Başım ağrıyor
ปวดหัว
ปวดศีรษะปวดหัว อันไหนเอ่ย
ข้อเก้าค่ะ number 9
Dokuz Evet başım ağrıyor dokuz ปวดหัว Ateşim var.
มีไข้น่าจะเบอร์สามค่ะ
Üçüncü.
Üçüncü.
Evet. Öksürüyorum.
Öksürüyorum. เออคำเดียวแปลว่าอะไรคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุ้นคุ้น
Öksürmek. Öksürmek แปลว่าไอ
โอไอ
อือหือ
Öksürüyorum Dördüncü.
Dördüncü. Evet, devam edelim. Boğazım ağrıyor.
Boğazım ağrıyor. อ่าข้อหกค่ะอัน
Altıncı.
Altıncı
Boğazım ağrıyor ก็คือเจ็บคอ Gözlerim kızardı.
ตาแดงหรือเปล่า
ตาแดง
เจ็บตาตาแดง เย เยดิน
Yedinci นี่เนาะ
Yedinci ค่ะ
Kolum kırık.
Kolum
อือฮึ Kol เติม um เข้าไป Kırık แปลว่าหัก
แขน
แขนหักนั่นเอง แขนของฉันหัก Kolum kırık.
Birinci ค่ะ
Birinci เนาะ Evet. Burnum akıyor.
Burnum Burnum จมูกมีน้ำมูกikinci ค่ะ
İkinci. Burnum หูโอ้ย จมูกของฉัน น้ำมูกไหล Kaşınıyorum.
Kaşınıyorum
อือหือ
มันเหลือไหนอะ
อันนี้ไปแล้ว ไปแล้ว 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 เหลือสองอันค่ะ Beşinci ve sekizinci.
คันเหรอคะหรือว่าอะไร Kaşınıyorum
Evet kaşınmak kaşınmak แปลว่าคัน Kaşınıyorum.
Beşinci.
Beşinci นี่เนาะ คัน Kaşınıyorum คัน เหมือนภาษาไทยเลยเนาะ
Kaşınıyorum
คล้ายๆ
คันคัน
Parmağım acıyor.
ตาดู อ่าข้อแปดค่ะ
Parmağım เซ
พามาเจ็บนิ้วอ่ะ
ก อ่ะฮะ เจ็บนิ้ว
เซ Sekizinci เหรอคะ
Sekizinci.